ส่วนธนดลของเราเนาะทุกคน วันนี้น้องมีคอนเสิร์ตใหญ่นะ กับพี่เต๋าสมชายกับ ระดับมือแบบโหนักร้องดังทั้งนั้นเลยอะ่ะ น้องก็เข้าไปซ้อมเมื่อวานนี้น้องเข้าไปซ้อม อันนี้เป็นของเมื่อวาน แล้ววันนี้น้องก็เข้าไปซ้อมช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย เอ็นดูนางนางตื่นเต้น เป็นใครใครก็ตื่นเต้นเนาะระดับแบบ พี่เต๋าอย่างงี้พี่ปานธนพรอย่างเงี้ยจ๊ะอาสยามอย่างเงี้ยอุ้ยอีกเยอะไทม์ไทยด้วยไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเยอะมาก แล้วใดๆคือครอบครัวน้องก็มาด้วยพ่อสมจิตแม่ต้นน้าเต๋าอะไรอย่างเงี้ยมาให้กำลังใจนาง ที่สำคัญบัดดี้เขาก็ไปนะจ้าวันนี้ บัดดี้เขาซื้อบัตรจ้าเราดูว่าจะมีช่อพิเศษไหมว่าจะมีเรียกชื่อไปโอดิโอไทยแลนด์จกรูเราไหม ดูเราดูว่าจะเป็นยังไง จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมมีช่อคนสำคัญไหมอะไรอย่างนี้เขาอาจจะเปิดตัวแฟนกันอยู่บนเวทีก็ได้หรือยังไง เพราะมันเป็นงานใหญ่ไง เผื่ออยากมีใครไป เปิดตัว เมียที่ซ่อนอยู่แฟนที่ซ่อนอยู่อาจจะอยากไปแสดงตัวเพราะว่า แฟนฉันดังอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เนอะ น่ารักทุกคนนี่ครอบครัวเราสองพ่อแม่ ครอบครัวเราขอบคุณที่สนับสนุนครอบครัวเรานุกปาย
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกคนในการ นะครับที่ส่งกำลังใจและให้กำลังใจแก่ น้องนุกธนดลนะครับทุกคนเลย ตลอดมาด้วยทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้างที่ยังคอยผลักดันและคอยส่งเสริม นะครับ ให้ น้องชายให้ลูกชายนะครับ มาถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับทุกคนน่ารักกับครอบครัวเรากับ น้องนุก น้องปายนะครับเสมอมาเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยผลักดันที่ช่วย support น้องๆนะครับ ทุกๆคนเสมอมาอ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนพรุ่งนี้บัดดี้ลูกชายก็ไปดูพรุ่งนี้บัดดี้ลูกชายก็ไปดู
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ คอนเสิร์ตใหญ่ ของพี่เต๋าพี่ปานนะคะ ก็ต้องมา run through ตั้งแต่ 11 โมงคอนเสิร์ตเริ่ม 5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศิลปินแต่ละคนอยู่ไหน อันนี้ก็คือห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำจ้าห้องน้ำเนาะเฮ้ยนี่ไหมห้องนี้มันปิดเนาะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะใครอยู่ห้องนี้คะ ฮัลโหลค่ะ ใครคะ ใครคะล็อกห้องไว้ด้วย ใครคะเนี่ย ใครคะ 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 ทำไมมานอนในห้องน้ำอะลูก
มันมืดที่สุดแล้วครับ
ใครทำหนู บอกพี่
สบายที่สุดแล้ว
ใครทำ
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำหนูนะ
ทำเอง
โอเค เดี๋ยวพี่ช่วยทำ
ไปซ้อมยังเนี่ย
เนี่ยเขาให้มาตาม
เอาเหรอ
เออ ให้มาตามเนี่ยไป
โอ้ยสบายสุดแล้วเนี่ยจ๊ะ
น่าสงสารใครเอาน้องกูมาไว้ในห้องนี้ ไปนอนเถอะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นเลย
อาการนี้ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกเขาเรียกเลิกลัก เลิกลักเลิกลัก
ทีแรกตื่นเต้นมาก ไปซ้อมแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว อยากจะขึ้นเวทีแล้ว
เต็มที่
กดดันมาเป็นเดือนนะงานเนี่ย ไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กับพี่ๆเขา แต่พอไปซ้อมก็โอเคแล้วสบาย สบายให้พี่ก็ลองไป สบายครับ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
อ๋อไม่เจี๊ยบอ่ะ
เดี๋ยวตามมา
เจี๊ยบไปด้วย
จะเพิ่นสิมาจังไหน
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นไม่ใช่บ้านนอกเข้ากรุงเลยเพิ่นว่า
เอางี้ดิบัตรเดียวอันนึงใช่ไหม